ดิมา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  ดิมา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 
ยังไม่เห็นบอมนะ
ดิมาโปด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 
ดิมาแล้ว
อย่าเพิ่งโอซีนะอย่าเพิ่งโอซีนะผม ขอเช็คก่อน
เมกรวบนะ
รอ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 โอเคพี่โผล่ไว้ตีหนึ่งตีสองฟังดีๆนะเว้ยรอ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  แป๊บนึง
มีบุยมีบุยนะนบ
อ่ะโหโหไว้ก่อนพี่ตีสองตีสองชาร์โลหน้าประตูใน5 4 3 2ตีสองตีสองชาร์โลมาตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอ รับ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 หน่อยรับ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 หน่อยเดมอนดิเปิดเดมอนดิเปิดเดมอนหน่อยโหไว้โหไว้โหไว้
ดูหน้าประตู
รอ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 ตีหนึ่งรอตีหนึ่งตีหนึ่งชาร์โลหน้าประตูใน5 4 3 2ตีหนึ่งตีหนึ่งชาร์โลมาตีหนึ่งชาร์โลมา กลับเบสมากลับเบสมา ขอเดมอนหน่อยดิขอเดมอนหน่อย
เดี๋ยวผมขอให้
กลับเบสมากลับเบสมาโหรอโหรอ โหรอโห รอรอรอตีสองตีสองรอตีสองรอ โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้
บอมได้นะถ้าเห็นถ้ามี
ตีสองตีสองตีสองรอนะตีสองรอนะ โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนตีสองชาร์โลหน้าประตูใน5 4 3 2 ตีสองตีสองชาร์โลมาตีสองชาร์โลมา โหไว้ไว้คิดดูเลยไม่ตายไม่ตายแล้วกลับเบสมากลับเบสมาตีหนึ่งรับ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 เดมอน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 เปิดรับข้างหน้าเดมอนเปิดรับข้างหน้าเดมอนเปิดรับข้างหน้าอย่าออกไปอย่าออกไปโหไว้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  โหโหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนตีหนึ่งตีหนึ่งมองหน้าประตูใน5 4 3 2ตีหนึ่งตีหนึ่งหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู กลับมากลับมา สวยสวยตายได้ไงวะกลับมากลับมา
กูมาแล้วน้อง
กลับมาพี่กลับมากลับมา
คอเลมอนด้วยคอเลมอนด้วย
โอเคโอเค
มาคอเดมอนหน่อยกลับมากลับมา
ไอ้
รอ
คุณอยู่ไหนวะ
เขาถอยจะรอด
โอ้โหไว้โหไว้ รอรอรอตีสองตีสองตีสองรอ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 ตีสองตีสองชาร์โลหน้าประตูใน5 4 3 2ตีสองตีสองชาร์โลมาตีสองชาร์โลมาตีสองชาร์โลมา โหไว้โหไว้โหไว้ตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอตีหนึ่งตีหนึ่งชาร์โลหน้าประตูใน5 4 3 2ตีหนึ่งชาร์โลมารับด้วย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 
เดมอน
เดมอนรับด้วยโหไว้โหไว้โหไว้อย่าตายนะเว้ยไคโลกลับมาฮิวไคโลกลับมาฮิว กลับมาฮิวก่อนพี่กลับมาฮิวก่อน รอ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  ตีสองรอนะเดี๋ยวจะเดินออก รอรอรอตีสองเดินออกมาตีสองเดินออกมาตีสองเดินออกมาตีสองตีสองมองน็อตน็อตชาโลใน5 4 3ตีสองตีสองน็อตน็อตชาโลมาน็อตชาโลมา กลับเวสมากลับเวสมาโฮไว้กลับเวสมากลับเวสมารอรอรอถ้ามันเอนเกตหน้าประตูเดี๋ยวออกไม้หมดเลยนะโฮโฮไว้โฮไว้
เดมอน7วิ
โฮไว้โฮไว้ก่อนโฮโฮไว้โฮโฮไว้โฮไว้ โฮโฮไว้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  โฮไว้เดินเดินออกมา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 ที่หนึ่งมองน็อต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 ชาโลใน5 4 3ที่หนึ่งน็อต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 ชาโลมาชาโลเซาเวสมาเซาเวสมาเซาเวสมา รอรอรอรับหน้าประตูรอรับหน้าประตูรอรับหน้าประตูรับรับรับหน่อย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 อยู่รับอยู่รับอยู่รับกดยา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 รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยหน้าประตูอะมาอยู่รับหน้าประตูหน่อยเซาเวสมาเซาเวสมาไคโลกลับเข้าไปไคโลกลับเข้าไปฮิว ไคโลกลับเข้าไปฮิวตีสองมองน็อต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 ชาโลใน5 4 3 2ตีสองน็อตน็อตน็อตชาโลมาน็อตชาโลมา เดินขึ้นน็อตมาเดินเอ้ยเซาเซาเซาลงเซาเวสมาเซาเวสมาเซาเวสมาเซาอีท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 มา เสาอีทมาที่หนึ่งที่หนึ่งมองน็อตน็อตชาโลในห้าสี่สามน็อตที่หนึ่งน็อตน็อตน็อตชาโลเสาเวทมาเสาเวทมารับด้วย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 รับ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 ด้วยดีเดมอนเดมอนเปิดเดมอนเลยเปิดเดมอนเลย
เดมอน
เสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมาไซโลกลับไปฮิวข้างหลังพี่ฮิวเราไม่พอเสาเวทมาเสาเวทมาตีตีข้างหน้าออกตีข้างหน้าออกโอ้โหไว้โหไว้โหไว้เดินอีทมาเดินอีทมาที่สองที่สองมองน็อตน็อตน็อตอีทน็อตอีทชาโลในห้าสี่สามที่สองที่สองน็อตอีทชาโลมา โหไว้โหไว้โหไว้เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยจะหมดละเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาที่หนึ่งที่หนึ่งมองอีทอีทชาโลในห้าสี่สามที่หนึ่งอีทชาโลมาอีทชาโลมา เดินอีทมาเดินอีทมารอรอเดมอนเลยรอเดมอนเลย รอรอเดมอนรอเดมอนลงเสาเวทมา
เดมอนขึ้นเดมอน
รอรอรอเดมอนเดมอนขึ้นเลยเดมอนขึ้นเลยเดมอนขึ้นเดมอนขึ้นมาเดินเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาน็อตอีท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 มาไล่ค่าเลยไล่ค่าเลยน็อตอีทมาน็อตอีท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 เอ็งเกตอีทในห้าสี่สองเอ็งเกตอีทมาเอ็งเกตอีทมาไล่ค่าเลยไล่ค่าเลยหมดแล้วหมดละ ไล่ค่าไล่ค่า
เฮ้ยลบลบลบดัมเบดัมเบมาดัมเบมาดัมเบมา
เสาเวทมาเสาเวทมาเอ้ยเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตเอ้ยเดินขึ้นน็อตดูปิงดูปิงน็อตเวทมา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 รอรับรอรับน็อตเวทมารีกรุ๊ปรีกรุ๊ปน็อตเวทมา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 เดินน็อตเวทมาเดินน็อตเวทมาเดินน็อตเวทมาหยุดให้หน่อยหยุดให้หน่อยเดินเวทมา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 ตีหนึ่งตีหนึ่งมองน็อตน็อตข้างในเราในห้าสี่สามสองตีหนึ่งน็อตน็อตน็อตข้างในเราเสาเวทมาเสาเวทมา เสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมา รับรับรับหน่อยรับหน่อยเสาเวทมาดิเสาเวทมาผมจะเข้าข้างในผมจะเข้าข้างในเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมาตีสองมองน็อตน็อตชาโลในห้าสี่สามสองตีสองน็อตน็อตน็อตชาโลมาเข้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 าในก่อนเข้าในก่อนเข้าในมาเข้าในมาเสาอีมาเสาอีมา เสาอีมาเสาอีมาเข้าในมาเข้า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 มาเอ้ยรอรับเพื่อนข้างหน้ารอรับเพื่อนข้างหน้าฮิวฮิวรับฮิวรับกันไว้ฮิวรับกันไว้ฮิวฮิวรับฮิวรับ รอรอรอ reset ก่อนเสาอีมาไม่ตายนะ
นบเราจะ OC
โอเค OC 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 OC
น้องเขามีที่บอลด้วย
โอ้โหโหโหตีบอมอะไรตีบอมอะไรบอมอะไรบอมอะไร
พี่หาก่อนพี่หาเนี่ยพี่เราพี่หาอยู่
โอเคโอ้โหโห
มีกาเซียวมีกา
มินเกตแล้วเนาะรอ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 ตีสองตีสองชาโลเวสในห้าสี่สามตีสองชาโลเวสมาตีสองชาโลเวสมาเสาอีมาเสาอีมาเสาอีมากลับมากลับมากลับมา
ระวังระวัง
กลับมารอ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 ข้างหน้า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 ตีหนึ่งตีหนึ่งเคาน์เตอร์หน้าประตูในห้าสี่สามตีหนึ่งหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เสาอีมาเสาอีมาเสาอีมาสวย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 เสาอีมา
มีกาเซียว
เสาอีมาเสาอีมาถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมารอรับหน่อย รอรับหน่อยพี่ รอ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 เอาไว้ เอาไว้ประตูเยอะอยู่ประตูเยอะอยู่รอรอรอที่สองชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามที่สองสองชาโลมาที่สองชาโลมา สวยสวยสวยโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โฮโฮโฮไว้ก่อนโฮไว้ก่อนรอรอรอ ตีหนึ่ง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 รอตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอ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 หน้าประตูตีหนึ่ง
ออกไป
รอรอรอตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลหน้าประตูรับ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 แทงข้างหน้าหน่อยรับแทงข้างหน้าหน่อยแหลมแหลมออกไปเยอะเกินแหลมออกไปเยอะเกินกลับมากลับมากลับมา รอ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามสองตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมา ตายปะเสาอินมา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 รอรอรอตีสองตีสองตีสองรอ รอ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 ตีสองตีสองชาโล
ออกไปเชื่อ
รอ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 ตีสองชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามตีสองตีสองชาโลมาตีสองชาโลมา
เออ
สวยสวยสวยเสาอินมาเสาอินมาโหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้โหไว้มันไม่เก่งหรอกพี่โหไว้โหไว้
ประตู70
แทงยาวออกให้มันเตะกลับมันเตะกลับรับรับรับหน่อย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 โหไว้ก่อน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 
อย่าโดนไล่ใคร
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนตีตีหนึ่งตีเอ้ยรับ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 เดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาตีหนึ่งมองน็อตน็อตชาโลในห้าสี่สามตีหนึ่งโอ้โหมาออกมาเลยเสาอินมา อย่าใจดิเสาอินมาเสาอินมาโอ้ กลับมากลับมาเลยกลับมาเลย
กลับมา
กลับมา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 ตีสองมองน็อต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 หน้าประตู shallow ในห้าสี่สามน็อตน็อตน็อต shallow รับเพื่อนข้างหน้าหน่อยอย่าออกไปดิอย่าออกไปอย่าออกไปมันดึงกลับไปฆ่า
เออ มึง
กลับมากลับมากลับมารอรอรอ
เอ้ยคุณทับ
รอรอรอโหไว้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 ตีหนึ่งออกมาตีหนึ่งตีหนึ่งมองน็อตน็อตน็อต shallow ในห้าสี่สามตีหนึ่งหนึ่งน็อตน็อตน็อต shallow มาเฮ้ยทำไมผลักอีกแล้วอย่าผลักออกดิ
ระวังระวัง
กลับมากลับมาเอ้ยอย่าใช้ skill ผลักได้ป่ะตอนผม engage อะไอ้เหี้ยมันไม่ตายเสายิบมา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 กลับมากลับมา
แทงไม่ต้องออก
อย่าผลักออกอย่าผลักออกรอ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 
มันดึงมันดึง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มันลง
เอาไปรถแค่รถ
ปล่อยอันนี้ปล่อยมันปล่อยมันอย่าพาออกนะเว้ยตอนผมเป็นเกตอะไอ้แค่แม่งไม่ตายไอ้แคบละเอาไว้เอาไว้เอาไว้
ตัว76%ไอ้แทงมันดึงนะระวังนะไอ้เหี้ยขี้เกียจไปช่วย
รอรอรอ
มันใช้บั๊กดึงอะไอ้เหี้ย
เออเออใช่ใช่อย่าเอาไปอย่าเอาไป
เล่นแหลมไม่ได้โดนลากไปด้านหลังเลยนะ
วิวโดนไปแล้ว
เอาไว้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 ตีสองตีสอง shallow north north ในห้าสี่สามน้องตีสองตีสอง shallow north มาตีสอง shallow north มา กลับมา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 ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งรอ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งซ้ำหน้าประตูในห้าสี่สามน้องตีหนึ่งตีหนึ่งซ้ำมาตีหนึ่งซ้ำมา เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมา
เข้ามาเข้ามา
เสาอีทมาเสาอีทมา
เข้ามาไม่ต้องออกนะเหลือ
เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมา กลับมากลับมาใครออกไปก็ปล่อยแม่งตายเลยไม่ต้องไปรับหรอก
เออ
โหไว้โหไว้
รู้อยู่เขาเล่นยังไง
โหไว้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 ตีสองตีสองมอง west west shallow ในห้าสี่สามตีสองตีสอง west มา west มา กลับมากลับมากลับมาโหไว้โหไว้ รอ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  ฮิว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 ไว้ฮิวไว้ รอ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 โหไว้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 ตีหนึ่ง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 รอตีหนึ่งมอง north east north east shallow ในห้าสี่สามตีหนึ่ง north east มา north east มากลับมากลับมาเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมา โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้ตีสองรอตีสองรอระวังกาเซียสระวังกาเซียสเดินลบหน่อยเดินลบหน่อยเขาต่อยข้างๆอ่ะเดินออกมาดิเดินออกหน่อยเดินออกหน่อยโหไว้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  ตีสองรอตีสองตีสองมอง north east shallow ในห้าสี่สามตีสองตีสอง north east shallow มา north east shallow มา โหไว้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 รอรอรอโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนตีหนึ่งรอตีหนึ่ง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 มองหน้าประตูในห้าสี่สามตีหนึ่งตีหนึ่งหน้าประตูมาหน้าประตูมาหน้าประตูมา โหไว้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  โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน เอาใครกูโดนลากไปได้อีกวะนะโหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหไว้โหไว้ เดินออกเวทมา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 ตีเดินออกเวทมาจำหน่อยจำหน่อยจำหน่อยเดินอีมาเดินอีมาเดินอีมาเสาอีมากลับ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 มา
เขาแยกเป็นสองคำนกระวังนะ
กลับมากลับมากลับมา
อ๋อมัน คุณทับคุณทับกลับมาคุณทับลึกไปลึกไป
กลับมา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 
มันไปไล่แคทแล้ว
กลับมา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 
กลับมากลับมาก
ลับมาตีสองตีสองมอง west west shallow ในห้าสี่สามสองตีสองตีสอง west shallow มา เสาอีทมาเสาอีทมารอรอรอ รอรับข้างหน้าหน่อยรอรับข้างหน้าหน่อย โหไว้โหไว้โหไว้โหโหไว้ก่อนตีหนึ่งรอนะตีหนึ่งรอ
ประตู40นะ
โหไว้ก่อนโหไว้โหไว้ ระวังโดนดึงนะเว้ยโหไว้โหไว้โหไว้ตีหนึ่งตีหนึ่งมอง west west shallow ในห้าสี่สามตีหนึ่ง west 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 shallow มา west shallow มาเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมา กลับมากลับมาระวังโดนดึงระวังโดนดึง ระวังโดนดึงกลับมากลับมา
พี่แบงค์
รถออกมาได้นะเพราะว่าเขาตีประตู
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ระวังกาเซียระวังกาเซีย
เอาไว้เอาไว้ตีสองตีสองล้อตีสอง shallow หน้าประตูในห้าสี่สามตีสอง shallow หน้าประตูมาหน้าประตูมา โอ้ไว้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 
กาเซียกาเซียหลบ
รับกาเซียหน่อยเดินออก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 หน่อยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง engage หน้าประตูในห้าสี่สามตีหนึ่งตีหนึ่ง engage มา engage มา engage มา
รถประตูประตูจะแตกรถประตูแตก
เสายิเสาเวสมาเสาเวสเสาเวสออกออกเสาเวสเลยออกเสาเวสมาออกมาออกมามาทั้งไปเดินออกมาข้างหน้าออกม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 าถอยมาถอยมาแล้วอยู่รับก่อนกลับมาเลยถอยมารอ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  โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้ก่อนโหไว้ก่อน โหไว้โหไว้ ตีสองตีสองมอง north east north east ข้างนอกในห้าสี่สามสองตีสองตีสอง north east มา north east มา north east มากลับกลับมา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 ระวังโดนดึงระวังโดนดึงรับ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 ตีตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งล้อตีหนึ่งล้อตีหนึ่งล้อตีตีหนึ่งเดินขึ้น north มาตีหนึ่งเดินขึ้น north มาตีหนึ่งเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาแล้วมอง east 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 ลึกๆในห้าสี่สามสองตีหนึ่ง east east ลึกหน่อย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 เสาเวสไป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 ไม่ตายไม่ตายเสาเวสไปรอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้า โหไว้โหไว้โหไว้รอรับข้างหน้ารอรับข้างหน้าระวังการเสียระวังระวังระวังโดนดึงกลับมากลับมากลับมา
เขาตี
กลับมากลับมากลับมา
ตีประตู
กลับมากลับมา
คุณ
ได้ไร
มาทางนี้เลย
รอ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 โหไว้โหไว้
เรา
โหไว้เดินออกมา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 ที่สองมอง north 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 east north east หน้าประตูในห้าสี่สาม north ที่สองที่สอง north east มาหน้าประตูหน้าประตู
ไอ้คุณคิดดู
โหไว้โหไว้
คิดดิวหน่อยคิดดิวหน่อย
โอ้โหไว้โหไว้ โหไว้ก่อนเสาเวสมาเสาเวสมารับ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 กดหัวไหนกดหัวไหนกดหัวไหนเสาเวสมาเสาเวสมาแทงแทงแทงกลับมาเลยแทงกลับมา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 ตีหนึ่งมอง north east north east shallow ในห้าสี่สามสองตีหนึ่งตีหนึ่ง north east มา north east มา north east มาคิวดับข้างหน้าออกคิวดับข้างหน้าออกคิวดับข้างหน้าออกเสาเวสมาเสาเวสมา เสาเวสมาเสาเวสมาเสาเวสมา เสาเวสมาเนี่ยนะตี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 เตะเตะเตะมันกลับมาเตะมันกลับมาทางอีทอะเสาเวสมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสาเวสมาพี่เสาเวสมา เสาเวสมาเสาเวสมาถอยมาถอยมาถอยมา
ใครตามใครตายเติมหน่อยครับ
โอ้โหกลับมากลับมากลับเข้าประตูมากลับเข้าประตูมากลับเข้าประตูสองมากลับมากลับมา กลับมากลับมา โอ้ไว้ โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้รอเอ้ยลงลงลงฟ้ามาหน่อยลงฟ้ามาหน่อยเดี๋ยวจะ over the wall รอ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 ข้างล่างไว้รอข้างล่างไว้แล้วมอง north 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 full gate north over the wall ในห้าสี่สามสอง over the wall มา full gate มา full gate มา สวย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 เสาเวนมาเสาเวนมา โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้ โอ้โอ้โอ้ไว้ก่อนโอ้ไว้ก่อนโอ้ไว้ก่อน โอ้ไว้โอ้ไว้โอ้ไว้ มันไม่มีอะไรแล้วโอ้ไว้โอ้ไว้ โอ้ไว้นะโอ้ไว้นะ โอ้ไว้โอ้ไว้
มันออก
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามปล่อยแม่ง
เดี๋ยวเราไปเล่นข้างนอกครับ
ปล่อยมันปล่อยมัน เราเสียน้อยมันเสียเยอะ
มันบุ้ยทั้งนั้นอ่ะ
16ดิสมันเหลือ8ดิสอ่ะเหลือน้อยกว่าเราแล้ว
เข้าห้องไหนได้
มันตายเยอะ
รอรอรอเดินเวฟมาเดินเวฟมาระวัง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 
นี้อยู่ข้างนี้ข้างนี้ มีเดินทางอีทนะ
รอรอ ลงเท้ามาลงเท้ามา รอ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  ลงเท้ามาลงเท้ามาลงเท้ามา
ไม่รีบหรอก
เสาเวทมาเสาเวทมารอรอรอ
มันก็รอเพื่อน
มันกลับทางเดิมมันกลับทางเดิม
นอตเวทมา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 
ตี
ตะแบงค์โอ้โหตะแบงค์กูเดินน็อตมาน็อตเวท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 มาฟูลเกตอีทฟูลเกตอีทโอเวอร์เดอะวอลใน5 4 3ลงฟูลเกตอีทมาฟูลเกตอีทมาตอบเลยตอบเลย เสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมา ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมารับรับรับเพื่อนข้างหน้ารับเพื่อนข้างหน้ารับรับเพื่อนรับเพื่อนถอยมาถอยมากลับมากลับมาไม่ต้องตามเยอะไว้พี่มันฆ่าอยู่แล้ว มันทำเหี้ยเราไม่ได้หรอกรอแม่งตรงนั้นแม่งไม่เข้ามาแล้วก็ไม่ออกไป รอ
คนที่ตายเติมไหนแล้วพระเหลือ4 คน
จะเข้า จะเข้า
จะเข้าซิง
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมัน over the wall ไม่ได้เว้ย
ผมกำลังจะเข้าซิงพี่
โอ้โหไว้โหไว้โหไว้ไม่ต้องทำอะไรรอตรงนี้แหละ รอรอรอ ปล่อยมันปล่อยมัน
มาแล้วมาเอามาแล้ว
หมายอ้อมมานะ
มันล่อ
เอ้ย
เดี๋ยวกูมาตาม
ปล่อยมัน รอรอข้างในนี่แหละ โหไว้ไปดูมันให้หน่อยว่ามันอยู่ไหน
หัวอยู่เสา
ที่เหลือมาโหไว้
อยู่เสาเหยียบอยู่ลงละลงละดับ
บิดขึ้นมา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 
ไม่
เดินเวสมามารอตรงกลางมารอตรงกลาง
นอตอีทเข้าได้ใช่ปะ
มารอตรงกลาง
ใช่
นอนอีเข้าได้
มันไปเว
ระวังมันจับรอรอ
มานอตเวสเนี่ยตอนเนี้ย
โหไว้โหไว้โหตรงนี้
ระวังระวัง
ไอ้ มันมีคนตีประตูเสาไว้นะ
อือหือ
ประตูรีละ
รอ
ไอ้มันระวัง
หัวอยู่ฝั่งนี้
เหยียบอยู่เหยียบอยู่
รอเพื่อน
โหไว้รอตรงครับ
แหลกชิบหาย
เฮียตะแบงเอาจัด
ชนะได้เป็นท็อกซิกได้ไหม
โอ้ย
ไปชกไว้
ชนะแล้วตอนนี้เราก็ชนะแล้วเนี่ยไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
ไม่แบบว่าไปชกในไทท็อกได้ไหม
มีแล้วเนี่ย
หนี
ดูคอมแม่งดีแค่โคตรปัญญาอ่อนนะ
นี่
คอมไม่เอาเพื่อนเลย
น่าจะกลับละน่าจะกลับละ
ปล่อยมา
ห่วงแล้ววิว